พูดแล้วพูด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 
Hello, my name is อัคราเท้าแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเหมือนพูดตรงๆที่เหมือนที่มันพูดนะ
ไหนลูกลองพูดดิ
ใช่แล้ว
เอาเลย
Thank you.
อะไรอะ
I'm very happy to see you today มันจะพูดแบบสำเนียงอินเดียก็ได้นะ
เอาสำเนียงแบบที่เธอเรียนเอกอิงมานี่ค่ะเอกเรียนเอกอังกฤษมานะคะ
I'm very happy to see you today ก็พูดได้อะ
ก็รู้ว่าพูด ได้
I think today is a good day. Thank you.
แต่เขาอยากรู้ว่าสำเนียงคนที่เขาจบเอกอังกฤษมา
อืมมันพูด
พูดยังไง
แต่ไอ้สาวนี่ไม่ใช่จบไปอังกฤษหรอกดูก็รู้เลย
มันบอกว่าจบจาก ยู เอส เอ นะ
เอ๊ะอย่าขน
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกคุยเอไม่พูดอย่างนั้นอ่ะ
เออ
บาลู
แล้วเธอจบเอกอังกฤษมาทำไมเธอสำเนียงแบบนี้อะเธอก็พูดดีๆอะ
มาบ้าเอามือไป
อืม
เดี๋ยวลงนะนี่ฉันชื่อฉัน
อะไร
นี่นี่นายเรียกฉันว่าเวน
อะ อะไรอะฮะ
นี่ นี่นายเรียกฉันว่าเวนเดย์ได้นะ
โอเคเวนเด
อืมน่ารักจุง ฉันชอบขนเธอ
<laughs> อย่าอืด ปกติ
อะไรอะหัวเราะฉันทำไมน่ะ
นายบอกว่าเอาอะไรอีก
เอามะเขือม่วงอย่ามาถูกฉันหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม เอ้ย
เธอเป็นยายเล่มเหรอ
ฉันไปนั่งตรง